ทั้งสองเดินมาถึงทางสองแพร่ง เมื่อสมณะผู้เดินหน้ามีอาการว่าจะเลี้ยวไปทางขวา สมณะผู้เดินหลังก็กล่าวขึ้นว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้าพระองค์ต้องการจะไปทางซ้ายพระเจ้าค่ะ อย่าเลยนาคสมาละ ตถาคตต้องการไปทางขวา เรามีเรื่องสำคัญที่จะต้องไปโปรดสัตว์ทางนี้ ข้าพระองค์ต้องการไปทางซ้ายพระเจ้าค่ะ พระนาคสมาละยืนยัน อย่าเลยนาคสมาละ มากับตถาคตทางขวานี่เถิด พระผู้มีพระภาคขอร้อง พระพุทธองค์ทรงห้ามถึง3 ครั้ง แต่พระนาคสมาละก็หายอมไม่ ในที่สุดท่านก็วางบาตรของพระผู้มีพระภาคไว้ในทางสองแพร่ง แล้วเดินหลีกไปทางซ้ายตามความปรารถนาของท่าน พระจอมมุนีศากยบุตรต้องนำบาตรของพระองค์ไปเอง และเสด็จไปโดดเดี่ยว